สวัสดีครับทุกคน และนี่ก็คือผมครับ คนนี้ครับ ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าความสุขสำหรับผมมันเป็นยังไงและคืออะไร แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า self awareness and happiness is me คำว่า self awareness มันคือการที่เรารู้จักตนเอง รู้ว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราเป็นใคร เรารู้สึกยังไง เราคิดอะไรอยู่ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนให้เหมือนใครครับ ต่อมานะครับ คือคำว่า happiness is me สำหรับผมมันก็เป็นคำง่ายๆเลยครับ คือเราไม่ต้องรอใครมาทำให้เรามีความสุข แต่เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่กับสิ่งที่เราชอบ อยู่กับสิ่งที่เราสบายใจ หรือแค่เรายิ้มนิดเดียว มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วครับ ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูตัวอย่างของความสุขของผมนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนาม อบจ. ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่าย vlog นะครับ ถ่าย vlog ดูบอลครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างในวันนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังเข้าไปในสนามนะครับ ครับ
ระหว่างสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับ
ครับ ตอนนี้นักเตะสองทีมก็ลงสนามแล้วนะครับ ใกล้จะเริ่มแข่งแล้วครับ แข่งประมาณทุ่ม 15 ครับ
ตัวจริงของทั้งสองทีมบอกเลยนะครับ หมายเลข 93 ชนาธิป สรงกระสินธ์ หมายเลข 13
ครับ ตอนนี้ขอนแก่นได้จุดโทษครับ เราจะเข้าไหม โก้ เยี่ยมมา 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 ไป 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 นี่แหละ โอ้ย ทิมขวดน้ำ
ชอบกันนะ
ครับ ตอนนี้บอลก็ยังไม่จบนะครับ แต่ว่าผมเดินออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างความสุขเล็กๆน้อยๆของผมครับ ผมขอให้คนที่ดูคลิปนี้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ